ฝนตกแห้งครับ ขี่รถเลี้ยวกับว่าได้ มองไม่เห็นทางเลยครับเนี่ย นี่ก็เป็นแถวแถวหนองตะพุดนะครับ เพิ่งกลับมาจากบ้านจอกครับมีฝนตกแห้งครับ ฝนทั้งตรงตกแห้งนะครับ ออกที่ลีออกแค่ละน้ำตี เพื่อเดียหรอกลักษณะเนี่ย นี่เป็นหนองตะพุด ขี่รถเลี้ยวกับบ่ได้ครับ เออค่อยๆคานมาเอามันมองไม่เห็นทางครับฝนมันตกแห้งครับฝน เบิ่งครับเบิ่งเอาฝน ตอนนี้ก็ โอ้หนองตะพุดพอดีครับ กำลังคานมา เดี๋ยวหอดก็ไม่เห็นทางครับ